ใจถึงน้ำกันงวดหน้างวดนี้นะครับผ่านไปแล้ว ซึ่งบอกตรงๆว่า บอกใกล้จักเม็ดนะครับต้องบอกก่อนว่า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขอาจารย์น๊อตตี้ไม่เข้านะครับบ่เข้าเลยบ่ใกล้พร้อมเก้าหยังเก้าก็บ่มีเออไปปีนหัวกะสร้างมั่นละกะไปออกหกสอง สองหกซึ่ง ถ้าหกสองเนี่ยมันเป็นเลขงวดก่อนเราเป็นงวดหนึ่งกรกฎาคมบางคนก็ยังไปเม้นด่าผมในเอ้าตอนให้ไม่ใช่ตัวนี้มันก็ดูไม่เป็นไงมันเป็นเม้นด่าในคลิปเก่าเราไงอืมนะครับเลขเราไม่เข้านะครับไม่ใกล้เก้าไม่มาแปดไม่มาหาบ่มา ทุย <laughs> เออ นะครับเสียใจแหละกับบ่เข้าก็คือบ่เข้าครับพี่น้อง ไม่เข้าก็คือไม่เข้าไม่ต้องมีคำพูดใดๆไม่ใช่ว่าอุ้ยทะเบียนรถอุ้ย เลขฝัน ไร้สาระนะครับเพราะอะไรถ้าจะเอาทะเบียนรถ ผมถือทุกงวดเพราะรถผมมันหลายคันเออยามันไม่มีไม่เอานะครับมันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับไม่ถูกนะครับก็คือไม่เข้าไม่ใกล้ไม่เกยไม่อะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นนอกจาก ขอโทษหลายๆครับ ผมโง่เอง ซ้ำนั่นแหละพี่น้องผมปึกเองผมเฮ็ดบ่ได้ ผมผิดพลาดเอง ปู่ก็บอกอยู่ว่าอย่าโทษเจ้าของคันบ่โทษผมมันสิไปโทษไผล่ะ กับผมเป็นคนเป็นผู้นำอ่ะเมื่อมันบ่สำเร็จ มันก็ผิดที่ตัวผมนี่แหละก็น้อมรับไว้ทุกคำด่านะครับอืมก็อยากด่าก็แล้วแต่ นะครับด่ามาโลดเพราะว่าถ้าด่าแล้วรวยขึ้นก็ด่า ด่าแล้วบ่รวยขึ้นก็ด่าโลดก็คิดเอาเองนะครับพี่น้อง อ่ามันก็จะมีหลายคน หลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์ว่า ทำไม ตอนเข้ามึงกระโดด ตอนเข้าก็ต้องกระโดดตัวเสียให้ดินะครับแล้วตอนอ่าไม่เข้าหน้าเหมือนหมาหน้าหงอยเหมือนหมาเลยนะครับ พี่พี่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนอื่น พี่ไม่เข้าใจความรู้สึกผมหรอก ผมเป็นความหวังของ เอฟ ซี ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะ ผมแบกความหวังของคนไว้เยอะ เพราะหลายคนเขาศรัทธาในตัวผม เหมือนเราเป็นตัวแทนเมื่อเราทำไม่สำเร็จ มันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาเพราะผมให้พวกเขาด้วยใจผมรัก เอฟ ซี ของผมผมทุ่มเท ผมไม่ได้มาหลอกคนนะครับก็คือไม่ใช่ว่าเลขไม่เข้าจริงเลขไม่เข้าบางคนเขาไม่เสียใจเพราะ เขาหวังผลประโยชน์ไงแต่ผมเนี่ยทำ เพื่อพวกเขา ผมจึงเสียใจแต่คนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนอื่นมันก็จะมาด่าเรา หาว่าเราอ่ะร้องไห้อ่อนแอจังผมไม่ได้อ่อนแอผมแค่เสียใจในสิ่งที่ผมทำไม่ได้นะครับถ้าว่าผมอ่อนแอ มาหาผมเนี่ยนะ <laughs> นั่นแหละน้องพี่น้องก็เสียใจงวดนี้ฝนก็ที่ตกฟ้าก็ฮ้องนะก็สิไปต่องวดหน้า งวดนี้มันเว้าหยังบ่ได้มันไปหน้าใช่ครับไปออกสามตัวหน้ามัน มันก็พูดไปมันก็ มันเป็นแถนะครับทุกคนเออมันไปออกเก้าเก้าห้ามันบ่ไก่เฮาเลยมันไปออกหยังพุ่นบักสามหนึ่งบักเจ็ดหนึ่งก็ไปออกพุ่น เบามากอะน้ำตาสิไหล ผู้ใดที่สู้ก็สู้โลด เออข่อยบ่สู้แล้ว อะ
ดูบรรยากาศนะครับ
ผมแช่ก่อนพี่น้องเอ้ย มันก็แย่อยู่ แย่เหมือนล่ะพี่น้องโอ้ย ผมบอกเลยนะใครไม่ตามก็ไปตั้งแต่วันนี้แหละครับนี้ เนาะพี่น้อง จบจากกันซะไม่ต้องมาตามดอกขันผู้ใดสีดาผู้ใดเมื่อซาท่าล่ะจงไป จงไปจงไปผมไม่ได้ ดึงใครไว้นะครับอยู่ที่ตัวบุคคลเลยนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เสมออ่าแต่มือใดโอ้ยคืนฮอดก็จังกลับมา ตอนนี้คันมันอ่อนแอไรหนีไปก่อนพี่น้องไปพักก่อนไป นะครับบ่ต้องมาด่ากันหรอก การด่าผมถ้าด่าแล้วเออรวยด่า ด่าแล้วยังลำบากอยู่เศร้าหนีมันเป็นกรรมนะพี่น้อง โอเคก็สิไปต่อ อาจารย์ป่าคนอย่าไปใส่ใจมันไม่ได้ใส่ใจครับแค่ แค่อธิบายให้เขาฟังว่าให้เขาจงไปซะนะครับอืม อ่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปต่องวดหน้าแล้วก็มื้อนี้มีฟังโค้งเนาะเอาปล่อยฟังโขงก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวมันสิบ่ทันอ่ะฝั่งโค้งนะครับฝั่งโค้งวันนี้วัน
ฝั่งโขงเตรียมจดครับ
พุธที่สิบหกกรกฎาคมนี้ฝั่งโขงนะฟังนะ
เตรียมจดนะครับพี่น้อง
นะครับ อ่ะฝั่งโค้งนะใครเข้ามาถ้ายังรักอาจารย์ก็ กดแชร์พอแล้วหมดเยอะดีครับก็ไม่ต้องเล่นนะครับถ้าเล่นแล้วมาบ่นผมบอกอยู่ตลอดไม่ต้องซื้อเพราะผมไม่ได้บังคับพี่เลยนะพี่ฟังผมนะ
อืม แม่น เงินเมียอยู่ในกระเป๋าท่านนะครับ
เงินอยู่ในกระเป๋าของพี่พี่ไม่ซื้อพี่ไม่เสียเงิน นะ ผมบอกตลอดถ้าจะเล่นแล้วมาด่าผมทำไมไม่ไปคิดเอาเอง ผมไปจับมือเล่นหรอผมยังบอกว่านี่คือแนวทางเนี่ยคนแบบพี่มันไม่เข้าใจว่านี่คือแนวทาง
อืม
เพราะผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกมันเป็นเพียงแนวทางเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะครับ เป็นแนวทางแต่พี่มาบอกว่าพอแล้วหมดเยอะดีแล้วพี่มีสติพี่ไปคิดเอาเองทีหลังเนี่ยผมบล็อกพี่เลยนะครับพี่ไปคิดเอาเอง ไปคิดเอาเองถ้าเล่นแล้วจะมาด่าผมฟังผมเลยผมพูดอยู่ทุกคลิปว่าถ้าเล่นแล้วจะมาด่าผมสิมาเว้านั่นเว้านี่ หนีอย่าเล่นไปคิดเอาเองทำไมเนี่ยเขาบอกว่าลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง แล้วงวดมันเข่าคือว่าสื่อแม่นว่ามันอยู่ที่ดวงนะครับทุกคนงวดนี้มันไม่เข้ามันก็คือไม่เข้าแล้วจะตามทำไมเนี่ยฟังผมเลยที่ที่ดูอยู่ตอนเนี้ย จะตามทำไม ฮะจะตามทำไมตามแล้วมาพูดนั่นพูดนี่จะตามทำไมนะครับอืม
อันนี้เบิ่งยังไงบ่เนี่ย
ไม่ต้องมาตาม จะได้ไม่หมดไปคิดเอาเองพูดไปคิดเอาเองไปเก่งเฮาก็ไปคิดเอาเอง
อันนี้เป็นช่องไงมันเลย เบิ่งบ่เป็น
คันข่อยฮู้ว่ามันสิออกตัวใด ข่อยสิมาลุ้นเฮ็ดหยัง
มีอะไรร่วมกันแต่ว่าเนี่ยมัน
ไอ้ไล่สดอยู่ จ้ะจ้ะ
ใครที่ฟังแล้ว
เน็ตหลุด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 
พิมพ์ พิมพ์บอกคนอื่นด้วยนะครับ
เกิดเน็ตหลุด
ใคร
บัวมาแล้ว นะครับ
ลาวนะครับ เราจะข้ามโขงกัน
แก้มือครับข้ามโขงกำลังเฮงเลยตอนนี้
แก้มือเย็นนี้นะข้ามโขง
แล้วก็เป็น เอฟ ซี มีป้ายด้วยนะ ป้ายขึ้นหนึ่งปีติดตามมาเป็นปีเนี่ยอันเนี้ย คนแบบเนี้ย ผมพูดให้พี่เลย พี่เนี่ย เวลาผมทำได้
กำลังใจใน YouTube เยอะๆ
พี่ก็ ไม่เคยมาขอบคุณหรือให้กำลังใจผมสักครั้งแต่เมื่อผมพลาด พี่เหยียบผมเลย ผมลบมาชนะมาสี่ครั้ง ครั้งที่เอกสามครั้งครั้งที่ห้าผมพลาด ผมไม่ดีเลยเหรอ เฮ้ยพี่น้อง และไอตอนที่มันเข้าล่ะไม่คิดถึงเหรอ พอหลุดปุ๊บ ไม่ให้กำลังใจไม่พอ ตอกย้ำอีก ก็มันผิดไปแล้ว ก็บอกอยู่แล้วว่าคัน คันสีตามละมาดาสิเลนเฮ็ดหยัง
เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
จักขี่บอกน้ำยังไง อีหลีบล็อกผมซะตอนนี้เลย ใครไม่พอใจผมบล็อกเลยโอเคไม่ต้องดู แล้วแต่ นะครับ ผมขอใช้ชีวิต แค่ เอฟ ซี ของผมก็พอ นะครับคนอื่นผมไม่ได้สนใจหรอกนะ เออ
คุณสุภาพรวัฒนาบอกว่าอาจารย์ จะให้ถูกใจทุกคนก็คงเป็นไปได้ค่ะมีเข้ามีหลุด
อ่ะ ใช่ครับจะให้ถูกใจทุกคนคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกลำไม่ดีโทษปี่โทษกองแต่ของร้องบ่ม่วนแหม ที่แบบว่าโอ้ยมันปี่กลองบ่คลีบ่ เนี่ยล่ะก็มันบ่ถูกอ่ะแล้วงวดที่มันถูกลืมไปแล้วบ่ ช่วงที่เคยได้นำกันลืมไปแล้วบ่ตอนมันได้มันก็ได้อยู่ ตอนมันบ่ได้มันก็ต้องบ่ได้ตัวพี่น้อง ไปคิดเอาเองที่หลังอ่ะจังบ่ได้มาด่าผม โอ้กูมาซัวแท้ซื้อบ่ถูกว่าเหรอ อ่ะฝั่งโค้งนะครับ
ไปต่อครับฝั่งโขง
ฝั่งโค้งนะครับ
ฝั่งโค้งชอบสามมาเนี้ยนะครับ ชอบสาม
รูดสามครับ
อืม มีวันนี้ฝั่งโค้งมีอยู่ห้าคู่นะครับสามศูนย์
สามศูนย์
สามสอง
สามสอง
สามสี่
สามสี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
แล้วก็สามเก้า
สามเก้า
นะครับฟังอีกครั้งฝั่งโค้งก็คือ
อีกครั้งครับ
เออผุดละอัน ล้อลิงผุดละลิงมาหน้าผุดละ แล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเป็นแนวทางความชอบความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยนะครับสามศูนย์ สามสอง
สอง
สามสี่ สี่ศูนย์ แล้วก็สามเก้า
สามเก้า
สามตัวมีสามศูนย์สองกับสามศูนย์สี่
สามศูนย์สองสาม ศูนย์สี่
สามศูนย์สองกับสามศูนย์สี่ ชอบที่สุดในชุดที่กล่าวมาคือสามศูนย์กับสามสองแค่นั้น
สามศูนย์สามสอง
สำนันแหละพี่น้อง
โอเคนะครับฝั่งลาวนะครับ
ฝั่งลาวใครจดทันไหม
ใครทันก็ทันนะครับใครไม่ทันก็ไม่ทัน ใครว่างก็ดูนะครับไม่ว่างก็ไม่ต้องดูนะครับ อ่าที่ที่ต้องบ่นเนี่ยอาจารย์ไม่ได้นั่นนะทุกคนแค่ผมไม่ดูเวลาผมทำ ตีสองตีสามผมก็บ่นอน ผมทุ่มเทเนี่ยขี่รถมาสำนัก มาเฮ็ดแนวทางให้พอบ่ถือปั๊บด่าข่อยโลด บอกว่าอย่าซื้อ
ฟ้าลอง
เพราะว่าซื้อคันเทื่อหน้าบ่ถืออีกก็ได้อีกไหม นะมันออกอะไรทีเนี้ยรัฐบาลไทยนะครับ
ทีนี้มาที่ ประเทศไทยนะครับข้ามฝั่งโขงไปแล้วกลับขึ้นมาประเทศไทย
นะ ปล่อยต่อเลยนะครับ
วันที่ หนึ่งสิงหาเนาะ
อาจารย์น๊อตตี้ปล่อยต่อนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ปล่อยต่อปล่อยต่อครับปล่อยต่อ
รอลุ้นๆนะครับว่าอาจารย์
มีจ่ายแต่สองจักมาแต่ไส
จะปล่อยเลขอะไร
สอง
อ่าดูสดๆนะครับตอนนี้กำลัง คำนวณให้ดูอยู่นะครับ
นี่แหมมีแต่สองจักมาแต่ไส
มีแต่สอง
สองเด้งบนล่างเลยอ่ะ
วันนี้ก็สองบนสองล่าง
อืม
งวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างไม่ใช่เห
ดวงใครดวงมันเนาะ
ใช่ใช่
รอสอง
เป็นเรื่องธรรมดา
มาบนล่างเลยอ่ะสองอ่ะ
คุณสุวิมลอาจหาร
อืม
ติดตามอาจารย์เหมือนเดิมค่ะ
เน็ตผมก็กากจักเป็นหยัง เน็ตไม่ดีนะครับเน็ตไม่ดี อ่ะงวดหน้านะครับ
เตรียมครับเตรียมจดเลย
งวดหน้าครับงวดวันที่หนึ่ง
รีบหา
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ก่อนใคร
เตรียมปากกาจดเลยนะครับเนาะ
เลขอาจารย์ก็อั้นเหมือนเดิมเลยครับ
ถ้าใครอยู่ในไลฟ์สด
เข้าไม่เข้าก็อั้นเหมือนเดิม
ให้ต่อเลยนะครับใครจะตามก็ตามนะครับใครไม่ตามก็พักก่อนนะครับน้องไม่ไหวก็พักก่อน
อ่าลองมาแล้วครับ
อืม เน็ต
ก็
เน็ตบ่ดีเห็นบ่
ครับหมุนติ้วติ้วแล้ว
แอนเน็ตผมหมุนเนี่ยคนออกไปล่ะ
สวัสดีครับคุณณรงค์ศักดิ์คุณมันอ่อน
เน็ตมันหลุด
สู้แบบ ให้มีสตินะครับ
เน็ตเป็นยังไงครับทุกคน ไอ้มิจฉาชีพนี่ก็มาปักเต็มอยู่โอ้ยซุ่มผีบ้าเอ้ย จะแม่นบ่มีปัญญา
ปัญหามองดีนะ
ยกสูงกับปวดแขน
อย่าไป add ไลน์มันนะครับไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย นะครับอย่าไป add มัน ม่องตามข่อยเด้อไปก็เลย หนี คือว่าอาจารย์น็อตเราเว้าบ่ดีหนีโลดแล้วแต่มื้อนี้ โอเค จักสิมาบ่มาดอกตัวนี้ก็ได้ โอ้มันจุดตรงเนี่ยพร้อมโอเค โอเค เจ็ดแปด ตายทั้งสองสูตร ชั่วแท้ เอ้า บวกเลขกับผิดเอ้ยสามบวกสองได้เท่าใดก่อน ได้ห้า พอไปบวกได้หกได้เนี่ยมัน
บ่สิมาคงประจำ บ่สิมาคง
เอ้ยเลขยากอยู่เด้องวดนี้ บ่คืองวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้เนี่ย
ตุ้งมาแรง
แต่ว่ามันสิไปตัวเก่าบ่ฮึ
โอ้ยบ่แรงเลย วิ่งหนึ่งว่าได้
มันสิไปตัวเก่าบ่ ฮะ เดี๋ยวนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มารอลุ้นนะครับท่านผู้ชม
ดูด้วยกัน
สู้ๆค่ะอาจารย์วันเกิดอาจารย์ค่ะครับ คุณพิญญาดาครับ ขอบคุณมากครับผม
อ่ะ ตัวเด่น ผมเอาแปด
ตัวเด่น
มันต้องตามสูตรบ่
งวดวัน
แปดเจ็ด
ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เลขก็สิไปแต่ตัวเก่าแล้วก็ออกยากยาก
อาจารย์นอตตี้สัมผัสภูใหญ่ครับ
เฮ็ดยามใดนี่บ่ค่อยได้เลย
คำนวณสดๆ ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ เข้าหรือไม่เข้าก็ปล่อยเหมือนเดิมครับ
อืม หกกับห้านี่ เลือกก่อนเอาหกเนาะเอาหกเอาหก
วันนี้ก็คำนวณ
หกกับห้า
อาจารย์
กำลังเลือกอยู่
ทักครับ
ยากอยู่เด้องวดนี้นะเลขยาก ยากเลยแหละ
อาจารย์ที่บอกว่ายากนะครับ
ยากเลยแหละ
นะ
โคตรติดต่อ ได้ โอ้ ต้องไปสู้หมองรถ
หกมาบอกอู้แต่ว่าสูตรนี้มาเด้เมื่อกี้หกกับห้าเห็นเนาะ สูตรนี้มาแหมตัวสุดท้ายต้องเปลี่ยนวะ โอเค แปดห้าอีกแล้วมันก็สิเป็นได้เลขเก่าแท้วะ บ่กล้าเอาดิ ผมให้
มันจะมาลอยหลังอาจารย์
แนวตัวเนี้ยมันก็เป็นหลักแปดผมบ่อยากให้เลยที่จริง
ร้อยหลังมันสองหกนะ หกสองสองหก
คุณสายพินขอบคุณมากนะครับ
งวดนี้ยากครับทุกคนบอกไว้ก่อนว่างวดนี้ งวดนี้ยากนะครับยากมากนะครับเนาะ โอ้ยอันเขามากวนนี่บ่แม่นบ่แม่นนี้แน่นี่บอก <laughs> ยี่บ้าคักเนาะคนนี่บ่มักเบิ่งเฮ็ดหยังวะ บ้าบักงามเลย
มักจะคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
อืม บ้ามันเป็นบ้าคน ว่าข่อยเว้าบ่ดีก็แล้วแต่ละ <laughs>
สุรพงศ์นะครับไม่เป็นไรอาจารย์
ยังอยู่ไหมครับใครยังอยู่นะครับ
วันหน้าเอาใหม่ตามต่อ
ส่งสติ๊กเกอร์ให้หน่อยนะครับใครยังอยู่
แปดเด้อพี่น้องเด้อแปดบัดนี้ แปดสิไหวบ่เนาะแปด
อืม
อะ แปดสิไหวบ่แปดสิไหวบ่ หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชม หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี แปดครับ
แปด
ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีแปด
มีแปด
มีแปดอะไรบ้าง
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะ
แปดเจ็ด
แปด
แปดเจ็ด
แปดเก้า
แปดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็แปดห้า
แปดห้า
ฟังอีกครั้งแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเก้า
แปดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็แปดห้า
แปดห้า
แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็แปดห้า สามตัวมีแปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า โอ้เลข
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
เลขรู้เลย
อืม สามตัวมีแปดเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดห้าเม็ดเดียวตัวเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ดแปดเม็ดเดียว
โอ้ชอบ
อืมแปดเจ็ดด้วยพี่น้อง
ตัวชอบนะครับตัวชอบ
ตัวรองก็คือแปดเก้า
ตัวชอบเลยครับตัวชอบเลย
เนาะ อ่ะแปดงวดนี้จริงๆเห็นแปดนะบ่กล้าเอาบัดแรกย่าน เพราะว่า ห่วยกึกด้าย้อนแปดมาหลายงวดแล้วดิอืม แต่ว่ามันก็เด่นอยู่แปดนะครับ ตัวที่เด่นพวกเจ็ดพวกพวกห้าพวกหกเนี่ยไอตัวที่ตัดออกคือแปดหกนะทุกคน งวดนี้ตัดออกแค่ตัวเดียวคือแปดหก นะครับ
ลบแปด
เพราะว่าถ้าทำไมถึงตัด
ได้แล้ว
เพราะว่าถ้าจะเอาเข้ามามันจะเป็น หลายคู่เกินนะครับ
อาจารย์ขอตัวก็ได้ครับ
ครับพี่โต้งเจอกันครับ
ครับผมไปกดตังค์ก่อนลูกค้าถามกัน
นะ นั่นแหละ พี่น้องกับประมาณนี้
ได้แล้ว
อ่ะ มึงมีฉาชีพมาเต็มอยู่โอ้ ซุ่มพี่บ้าเนี่ย ก็ หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีแปดแปดอีกแล้ว แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้า แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดห้า สามตัวมีแปดเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดห้า เม็ดเดียวคือแปดเจ็ดเจ็ดแปด อ่า ทำไมมันมีเลขเดิมอยู่สองตัวก็คือไอ้แปดห้ากับแปดเก้า ทำไมถึงอาจารย์ถึงเลือกเข้าชุดมา ก็งวดเนี้ย มันไปออกหกสองมันเป็นเป็นเลขของงวดก่อนนะครับ ซึ่งงวดนี้เลขเราไม่เข้าเลยนะครับ ใครจะตามก็ได้ใครไม่ตามก็แล้วแต่นะครับ ดีที่สุดก็คือไม่ตามนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าซื้อแล้วจะมาบอกว่า เอ้ย หมดเยอะเลย ไม่น่าเล่นเลย ไม่ต้องเล่นตั้งแต่วันนี้ เพราะ ไม่มีใครไปบังคับคุณพี่เลย นะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจแล้วนี่คือแนวทางไม่ใช่คำทำนายจากนาซานะครับ ที่จะได้รู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรนะครับ ถ้ารู้ล่วงหน้าไม่ต้องซื้อเดี๋ยวผมซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกครับทุนผมหลายผมซื้อเองได้นะครับ นี่คือแนวทางแล้วไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะผมอธิบายชัดเจน แต่บางคนนะไม่เคยเข้าใจเลย นะครับ คนที่ไม่เข้าใจก็คือ โอ้ยหมดเยอะเนี่ย นี่คือไม่เข้าใจ พี่ไม่อยากด่าผมไม่อยากโทษผม พี่ไปคิดเอาเอง ผมว่าคนมีดวงนี่ไม่จำเป็นต้องตามผมหรอกซื้อตัวใดมันก็ถือครับพี่น้อง อืม มันอยู่ที่บุญวาสนาดวง เลขมันก็มีเข้ามีหลุด ไอ้เข้ามันก็มีก่อนหน้านั้น มันก็เข้ามันหลุดปุ๊บก็ให้มันหลุดบ้างนะครับแต่มันเข้าทุกงวดมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับถ้ามากกะเบิ่งบ่มากกะเลื่อนผ่านนะครับ อ่าแน่จริงก็บล็อกเลยแค่นั้นนะครับเราไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เจ็บคอผมขี้คร้านบล็อกนะพี่น้อง เพราะว่ามันหลายนะ เออ บางคนก็มาเม้นปั่นก็แล้วแต่นะครับ ถือว่า เอาเฮ็ด <laughs> จะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนั่นแหละ ก็ลองเบิงก็ชอบก็แปดเจ็ด กับแปดเก้าผมมักแปดเก้าหลายกว่าแต่ว่าโอ้สั่งได้บัดนี้แปดเก้าข่อยก็สั่ง อุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ตัดแปดหกออกได้ยังไงวะศูนย์นั่นมีหกโอ้ยเนาะนอดเอ้ย
ฮัลโหลจ้า ครับ
เดี๋ยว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 
อ้ายอั่นถ่ายคลิปกับอาจารย์อยู่
แปดหกไหม
ครับครับ
ย่านเด้วะย่านแปดหกบ่คักเลย
แปดหกหกแปดแล้วพี่
เออย่านแปดหกอยู่ได้พี่น้องพี่น้องแปดหกผมย่านเด้
สำรองครับ
กลับหัวไปแล้วกัน
อย่าลืมเด้อ
ตัวที่ย่านเลยคือแปดหกตัวที่ตัดออกอ่ะเพราะว่าหยังมันจะคล้ายๆงวดนั้นเลยงวดที่ผมตัดออกอ่ะบอกหกสี่น่ะมันอยู่สูตรนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันอยู่สูตรนั่นเลยเนี่ยแปดหกเนี่ยหนึ่งบวกห้าหกน่ะเห็นบ่อู้ย่านแปดหกย่านอีหลีแต่ว่าไปข่อยสิเขียนลงใบแดงเลยข่อยบ่สน <laughs> เขียนสี่คู่เลยเขียนห้าคู่เลยงวดนี้แปดหกก็น่าย่าน
วันนี้พิเศษ
พิเศษนะครับ
วันนี้พิเศษเลยหากู
ครับ
มีแปดหกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพิ่มแปดหก
แปดหกก็ก็
ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะมาก
อ่ะใครอยากได้ก็เอาไว้นะทุกคนผมพูดให้ฟังว่าผมไปตัดตัวที่มันค่อนข้างที่จะ
เออแปดหกนะ อย่าลืมนะครับ
จะสวยสดนะค่อนข้างที่จะสวยงวดนี้ก็จักสิใส่ซื้อว่าหยังดอกบ่บ่นบ่หยัง <laughs> คิดบ่ออกพี่น้องเออจักสิแก้หยังล่ะพุ่นล่ะใกล้ฮอดมื้อยังสิมาแก้ดอกปู่อืมตอนนี้ก็ถูๆไถๆไปก่อนเนาะพี่น้องนั่นแหละบ่อยากเว้าหลายนะก็ย้ำอีกครั้งไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับพอนะครับฟังอาจารย์ถูกบ้างไม่ถูกบ้างครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับอ้ายแอนอย่าคิดมากค่ะงวดหน้ายังเป็นกำลังใจ เอฟ ซี เยอรมันนะครับอยู่ที่ดวงอาจารย์ผมยังซื้ออย่างเนี่ยตางยังตามอยู่ครับขอบคุณพี่ๆนะครับคนที่นิสัยดีนะผมก็ไม่ว่าหรอกครับแต่ละคนคือเป็นคนดีนั่นแหละบางคนเขาไม่เข้าใจจริงๆนะครับอีหลีผมก็ดีแล้วผมพูดให้ผมพูดไปแบบเนี้ยใครไม่ชอบผมเขาก็จะบล็อกผมไปเองนะครับอืมถ้าคนที่ชอบผมต่อให้ผมพูดอะไรเขาก็ดูเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็นิ่งพออยู่เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ไปต่อกรกับใครนะทุกคนอาจารย์แค่เล่าในมุมส่วนตัวนะครับก็อย่างที่บอกไม่มีเข้ากลุ่มเข้าบ้านไม่กักไม่แม่นหลังออกว่านี้มันไม่เข้าไงนะครับก็คือไม่เข้านะครับไม่เข้าก็คือไม่เข้าไม่ต้องแถไม่มีป้ายทะเบียนเลขฝันอะไรทั้งสิ้นนะบอแถคือบอเข่าฝนกับทีตกแล้วพี่น้องอ่ะก็อย่าลืมเอาอีกครั้งหนึ่งก็หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้อยังก็ได้ขอให้มีแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็แปดห้าคันว่าลำบากก็แรงก็ติดเจ็ดหกไว้เอ้ยติดแปดหกไว้นำอ่าสามตัวมีแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้า
เก้า
แมน
แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้า
ผมกลัวมันย้อนหลังนะครับส่วนฝั่งโค้งใครจะไปวันนี้ฝั่งโค้งก็คือไปสามผมมักสามศูนย์กับสามสองพี่น้องฝั่งโค้งอ่ะอ่าสายรูดเสาอุ้ยสายบิ่ง <laughs> มักรูดเสานี่แหละเฮ็ดถึงแบนนี่นะเมื่อคืนนี่บินเลยวะ สายวิ่งสายรูดเนี่ยโอ้ยบ่เว้ารูดดอกสายสายหยังนี่ก็ไปสามพี่น้องผมมากสามอืมผมมากสามสำหรับฟังโขงนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับอาจารย์อย่าใส่ใจพวกคนส่วนใหญ่ครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแค่นี้ไม่อยากพูดเยอะครับเพราะว่าเสียใจอยู่นะครับมา
มากนะครับ
เฮ็ดนาอาชีพให้นี่ก็เฮ็ดได้ก็เก่งมากแล้วนะครับเนาะข้างหน้าอาจอยู่ร่าเริงแต่ข้างในแหลกสลายหมดแล้วนะครับเนาะยังบ่เข็ดเนี่ยคนแบบนี้หนีเนี่ยนะครับไม่เข็ดก็เงินผมพี่ผมไม่ได้ขอเงินพี่นะเข้าใจตามนี้ด้วย
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่
นะครับถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ
ขนาดเราบอกเปล่าๆเขายัง
ติดตาม
อ่า
ไม่เข็ดเลย
เออเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
เออ
มามา
ยังมา
รู้สึก
เม้น
ว่าเราอยู่
ว่า
อ่าถากถากสีผมเนี่ย
เมื่อกี้นี่มัน มัน
นะครับ
มันลงไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็เลยมีปัญหานะครับ
สวัสดีครับ ก็ ไม่ต้องมาดูนะครับผมรำคาญพี่เข้าใจเนาะ
ก็มีแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ถ้าพี่มาเม้นและชีวิตพี่ดีขึ้นพี่เม้นเลยแต่ไม่ดีพี่หนีนะครับแค่นั้นแหละ
ก็ ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับตลอดเสียงคำขยันข่าวแล้วก็ทาง
เนาะ เขาเว้าอยู่ตับๆยังมาเบิ่งอยู่แต่แม่นปึกคัก <laughs> เนาะ
เสียงคำมิวสิกนะครับ
ครับ
บ่มักก็เลื่อนผ่านไหม
ได้ครบนะครับ
แต่ยังมีหนามาบอก
ครับเข้าใจบ่
ได้ทั้ง
ก็ต้องมัก
คนอื่นอีก
ลาว
ก็สมควรเลยจังเขามา
เอ้ย
ได้
เบิ่งกันฮอด
ดู
ทั้ง
ปานเนี่ย
เลยดูเลยนะครับ
โค้งนะครับได้ทั้ง
พอบ่มักบ่มักนี่เบิ่งมาบักโดนได้นี่
ไปต่อนะครับสิบวันที่หนึ่งสิงหาคม
ส่วนห้อยหน้าบอกห้อยหน้าไปอหย่างบุบ่ได้อ่ะโอเคพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ
ขอบคุณมาก
ครับว่าอยากเว้าดูเดี๋ยวคนมันกลับมาด่าผมหลายกว่านี้ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
ขออนุญาตลงนะครับ ขออนุญาตไลฟ์
ขออนุญาตลงไลน์นะครับเนาะพร้อมกันเลยนะครับเนาะ
ครับ ใครไม่ชอบบล็อกเลยนะครับแน่จริงบล็อกเลยสาธุบล็อกนะเด้อบล็อกข่อยนะแม่บล็อกข่อยนะแม่สาธุครับ
ขออนุญาต
ใครที่ไปต่อก็อย่างที่อาจารย์ให้ไว้นะครับเนาะ
ไม่เข้าเลยว่าคอยก็ไม่ได้ว่ามันเข้าได้เนี่ยเนี่ยขนาดพูดยังไม่เข้าใจเลยนะครับเนาะไป
สู้ แบบมีสตินะครับเนาะไม่เข้าเราก็ว่าไม่เข้านะครับเราไม่ได้ว่าเข้านะครับเนาะถ้าเพจไหนที่
บล็อกอย่างเดียวพี่น้อง
วันที่ยี่สิบนี้อาจารย์อายุครบเท่าไหร่ถามมา
บอกว่าเข้าก็คือ ปลอมนะครับเนาะ
สามสองครับ
สามสองครับ
สามสองเต็มบริบูรณ์
อืม